สวัสดีครับ วันนี้นะคะ พาน้องยิมมากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
นี่แปลว่าอะไรนะ
นี่อันนี้ออเดิร์ฟ <laughs> อากาศหนาวๆอย่างนี้ก็ต้องกิน
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
มัน
เกี๊ยว
เคี้ยวแปลว่ามันมันมีให้มันกรอบๆด้วย
อ่ะลองสิ อืม นะคะ วันนี้อากาศเย็นๆเนาะแม่เลยพาน้องยิมเนี่ยมากินของร้อนๆดูทำหน้า <laughs> นี่มีหนมถ้วยด้วยนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก็ต้องมีหนมถ้วยด้วย ทาดา <laughs> นี่แล้วก็มีกากหมู มีเกี๊ยวทอด เดี๋ยวขนมหวานเดี๋ยวเรากินตอนปิดท้าย
นี่แปลว่าอะไรอ่ะ
อันนี้กากหมูครับ ลองกินดิ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย หิวแล้วสิ หิวไหม
หิว
หิว อ้าว ไว้ใส่กับก๋วยเตี๋ยวกินหมดละ นี่เมนูนะคะ ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวอยุธยา
แม่
อะไรครับ
อืมข้างหลัง
อืม ใช่ ข้างหลังมีน้ำด้วย
ก็นำชาไข่มุก
อืม ตอนนี้นะคะ ยิมกินกากหมูเจียวจะหมดแล้ว <laughs> เขาไว้ใส่กับก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ย อร่อยไหม ไม่เลี่ยนเหรอลูก
อร่อยครับ
อร่อยครับ อืม นี่ อากาศดีนะคะวันนี้ คนเยอะมากเลยร้านนี้
นกนก
นก นี่
โอ้นมชาไข่มุกยิมอยากเอามั่งอ่ะ
ไหนดูสิ นี่ แม่ซื้อชาไข่มุกมา อุ๊ย ไหนลองชิมสิ
ว่ามันจะเป็นยังไง
ว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ ให้ชิมได้นิดนึงยิมอ่ะ มันเป็นชานะ ให้กินได้นิดนึง อ่ะ อ่ะ ลองชิมดู เป็นไง
อร่อย
อือหือ
หอมเหมือนกาแฟ ต้องสั่งสามสี่อัน โอ้ยยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสาม
กินสิ งับ อุ้ย
ร้อน
<laughs>
บิ
กินสิ
สวยมาสวยมากเลย
อือหือ
ลูกชิ้น
อ่ะ ยิมลองกินดิ หนึ่งสองสาม งับ โอ้ย แซ่บบ่ ยิมแซ่บบ่ แซ่บบ่ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา นี่
เนี่ยต้นมะพร้าวอยู่นู่นใกล้ๆถนนน่ะ
อืม คุณพ่อก็อร่อยไปเลยค่ะ <chuckles> อืม ยิมกินแต่กากหมู อร่อยนะคะ
หนูกินอะไรอ่ะ
นี่ ไม่ถึงห้าวิ หมดไปแล้วหนึ่งถ้วย <chuckles>
อืมยายเอาอันนี้
โอเค อืม ทำอะไร เหมือนคนไม่มีคออะ อร่อยไหม
ไม่เอา
ฮะ
อะไร
อร่อยไหม อร่อยเหรอ challenge น่ะเราอะ
เออ ยินอยากเอาวันนี้ครับ
อ่ะกินก่อนกินก่อน
รถถึงขุด วิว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 
อืม
วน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  อืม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 
นี่
อร่อยนะไม่แปลกใจที่ลูกค้าเยอะนะ
แม่สั่งเป็นแบบว่าใส่พริกมาด้วย พริกเขาเผ็ดมาก
แม่มันหักแล้ วแล้วแบบนี้จะทำยังไงอ่ะต้องสร้างเหรอ
อร่อยไหม อร่อย อืม
แม่จะแม่อัสโต
อืม คุณพ่อกินเผ็ดมากเลยอ่ะ คือตอนนี้แม่เผ็ดมากเลยค่ะ พริกเขาเผ็ดมากเลยอะเนาะ อืม นี่ นี่ อืม กินแปลกๆ อือหือ เอา กินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยต้องกินแบบยิม กินท่าแปลกๆ อืม อือหือ ปากเปื้อนไปเลย พ่อ พ่อปากเปื้อนแล้ว เอา นี่น้องยิมโดนดุไป มัวแต่เล่นนะคะ ไม่ยอมกิน แม่เลยดุไป น้ำตาไหลเล็กน้อย กินให้หมดเลยนะครับ โอเคไหม
รสชาติเป็นยังไงอ่ะแม่
นั่นแหละ ตักเลยลูก
โอ้ยโอ้ย
อืม
อร่อย นี่แปลว่าอะไรนะ
หนุ่มถ้วยครับ
หนุ่มถ้วย
อ่ะกินอีก
อร่อยมากเลยอ่ะ
อือหือ
หนุ่มถ้วยอ่ะ
อืม
อร่
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนี่ ซื้อกลับบ้านด้วยค่ะ
Un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka.